Builder Roseville.
กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันแรกของหลายๆคนที่เริ่มทำงานแล้วฮะ แล้วก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับผม สภาพการจราจรก็ค่อนข้าง หนาแน่น เริ่มกลับมาติดเป็นปกติอีกแล้วนะฮะ รถติดดีจริงๆ แต่ด้วยความเพียวของเราเราจะไม่ยอมติดนะครับ <laughs> ก็มีน้องๆหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับว่า พี่ใช้ท่อตัวไหน ทำไมเสียงดูนุ่มจัง ผมก็ไม่รู้นะ เสียงมันเป็นอย่างนั้นเองนะครับผม คือท่อที่ผมใช้เนี่ย เป็น Akrapovic สิบแปด นิ้วนะครับผม แล้วก็เป็นคอฟูนะครับ คอฟูเลย แล้วก็ใส่ cat สองตัวนะครับ cat ที่ผมใช้เนี่ย เป็น cat รังผึ้งนะจ๊ะ cat รังผึ้งที่มีขนาดความยาว สี่ นิ้วและ สอง นิ้วนะครับ คือตัว สี่ นิ้วเนี่ย ผม เสียบเข้าคอนะครับ เสียบให้หัวมันหันเข้ามาในคอ เออ แล้วก็ตัว สอง นิ้วเนี่ยก็หันตูดชนคอนะครับ ให้มันค้ำไปที่ปลายนะครับ แล้วก็ใช้ อ่า อะไรอะ สปริงยึดเอา ใช้สปริงเกี่ยวปลายกับคอเข้าด้วยกัน แล้วก็ล็อกปลายแค่นั้นเองครับ เสียงที่ได้มันก็อย่างเงี้ยครับ เสียงที่ได้นี่เป็นเสียงจากเจ้า GoPro Season นะครับ ที่อยู่ข้างหน้ารถผมนะ อ่า เจ้า GoPro Season ตัวนี้เลย เดี๋ยว โอ้โห รถมันติดอ่ะ ผมจะให้ลองฟังเสียงยังไงดีวะ มันต้องใช้รอบสูงๆอ่ะ เพราะว่าถ้ารอบต่ำๆหรือความเร็วต่ำๆเนี่ย เสียงลมจะเข้ากล้องตัวซีซั่นนะครับผม ที่อยู่หน้ารถนะครับ แต่พอรอบสูงๆหรือความเร็วสูงแล้วเนี่ย เสียงลมมันวิ่งผ่านตรงไง มันไม่เข้ากล้อง มันจะเป็นแต่เสียงท่อนะครับผม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะ เสียงมันก็จะประมาณเนี้ย อ่า เสียงมันก็จะประมาณนี้เลย ก็เลยมีคนทักเข้ามาถาม นิดนึงแหละ <laughs> คืออยากรู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะ อาจจะเป็นเพราะแคทที่ผมใส่ หรืออาจจะเป็นเพราะปลายท่อ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ไม่ขอฟันธงนะ ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ใครคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันเริ่มทำงานของใครหลายคนวันนี้เนี่ยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำงาน กำลังเดินทางกลับจากภูมิลำเนา ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยครับ โควิดตอนนี้ ใกล้มากเลย เต็มไปหมดอีกแล้วนะครับ ใกล้ที่ทำงานผมด้วย ไม่รู้ว่าจะโดนปิดวันไหน ไม่รู้ว่าจะยังได้ทำงานอยู่หรือเปล่า <laughs> อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ ใครที่อยากลองใช้ท่อแบบผมก็ลองได้ครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ารถผม remap แล้วนะครับ โซ่สเตอร์เดิมฮะ ไม่ต้องห่วง แต่ว่า remap แค่นั้นเองฮะ remap แล้วก็ท่อนะครับผม เสียงที่ได้มันก็จะประมาณนี้ ส่วนใครอยากลองท่ออื่นๆ ใส่ cat เพิ่มก็ลองได้ครับ ได้ผลยังไงก็ เอามาบอกผมด้วยแล้วกัน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องไหนวะเนี่ยกู กล้องนู้นเหรอ กล้องนี้เหรอ เออ ช่างเถอะ บ๊ายบาย